สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล นะคะ โอ้ยายสมอนซื้อตู้เย็นใหม่เลยเหรอ โอ้โห ลงทุนซื้อตู้เย็นใหม่เลยนะคะ นี่นะคะ ก็ภาพบรรยากาศนะคะ ดูด้านข้างฝนกำลังมานะคะ นี่นะคะก็ อ่ะ ยายสมอนนะคะ ลงทุนซื้อตู้เย็นเลยนะคะ นี่นะคะเนาะ
ไม่เขาก็ขาดไฟฟ้าอยู่พอดีตัวนี่ ของเราไม่มีไฟฟ้าได้นี่ เออทำยังไงวะนี่
อันนี้เป็นอ่าเครื่องใช้ไฟฟ้า
โอ้เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ใช่เครื่องทำไฟฟ้าพี่น้อง
เครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นตู้เย็นอ่าเป็นทีวีเป็นแอร์ค่ะ
อืม
มีทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อน
ไปดูข้างในนะคะ ไปเปิดให้เขาถ่ายหน่อยนะคะ
โอ้ไปเบิ่งพี่น้อง
นี่นะคะยายสมอนกับแอดเสือนะคะ นี่ซื้อตู้เย็นใหม่นะคะ โอ้โหลงทุนเลยนะคะ เนาะ
บัตรประชาชนใบเดียวก็ผ่อนได้ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์เจ็ดสอง
อืมตู้เย็นใหม่เลยนะคะ
หลายหลังจัง
อ่ะยายสมอนตู้เย็นนี่ของใคร
ของยายค่ะ
ของยายใช่ไหมยายซื้อ นี่แล้วก็อะไรด้วยนะคะ
แล้วก็จะมีของแถม
ก็มีของแถมเอามาโชว์ของแถมหน่อย
โอ้ของแถมก็เตาย่างนะคะ
คือเครื่องซักผ้า
อืมมีเครื่องซักผ้าด้วยนะคะ นี่นะคะยายสมอนก็กะจะมาอยู่ที่นี่ตลอดเลยนะคะ มีทั้งตู้เย็นมีทั้งเครื่องซักผ้า
สมอนชาแนลค่ะ
นี่นะคะ
ของสมอนชาแนล
อืม
ตู้เย็นแล้วก็มีเครื่องซักผ้าแล้วมีของแถม
โอ้มีบริการส่งถึงที่เหรอ
ใช่ค่ะ
เป็นจัดส่ง
มีอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
อันนี้ซื้อสดเลย
นะคะจากที่ไหน
ยายสมอนซื้อสดเลย
ใช่ค่ะ
จากอำเภอวานอนเลย
ใช่ค่ะอ่าอยู่ตรงข้ามบขสเลยค่ะ
บกสอยู่ตรงไหนครับอธิบายเส้นทาง
บขสถ้าตรงไปอ่ะนี่นะคะมันก็จะอืมจะพูดยังไงอ่ะ
อยู่ตรงบขสน่ะเออเอออยู่ตรงบขส
อยู่ตรงบขสเลยนะคะ
ปั๊มน้ำมันเนี่ยเราต้องไปทางไหน
เลยปั๊มน้ำมันไป
ตรงไปอีก
ไปประมาณสักห้าร้อยเมตร
ห้าร้อยเมตร
อยู่ซ้ายมือ
อ๋อตรงนั้นเราเขาเรียกบขส
ใช่
อ่ะมาเล่าถึงสินค้าเจ้ามีอะไรมั่ง มีอะไรบ้าง
เอ่อตัวนี้นะคะจะมีเครื่องซักผ้านะคะ ตัวนี้เราเป็นของ แอล จี อ่าที่ แปดจุดห้า กิโลนะคะ เพราะว่าผมซื้อสดมาอยู่ที่ราคา ห้าพันเก้าร้อย นะคะ แล้วก็จะมีตู้เย็นของไฮเออร์ค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีของแถมให้ค่ะ ตัวนี้เป็นเงินสด
อันนี้ยายสมอนซื้อสดเลย โอ้โห
ผ่อน
นี่นะคะ นี่นะคะ อันนี้ยายสมอนซื้อสดเลยนะคะ
อืม
ถึงขั้นต้อง
ถ้าผ่อนต้องทำยังไงฮะถ้าอยากผ่อนนะครับ
ใช้แค่บัตรประชาชนค่ะลูกค้า
เอาเลยเรา
อืม
เราผ่อนแอร์ไหม
อย่ามาถามผม
จะผ่อนแอร์เหรอคะ
อ๋อจะไปผ่อนทำไมในเมื่อพี่สมรมีเครื่องทำความเย็นมีตู้เย็นแล้ว
ใช่
ก็ให้แกอัดใส่ถุงมาให้เรา ความเย็นน่ะ
ยายสมรซื้อตู้เย็นสองเครื่องเลยเหรอ
เครื่องเดียวเพิ่นอาจ
บริการส่งที่นะสยาม
ตู้เย็นอาจจะเป็นของลูกค้า
เดือนละแปดร้อยเก้าสิบบาท
นี่นะคะไหนโบชัว
แล้วแล้วแล้วพี่สมรพี่สมรไปกับไผนี่
ไปไหน
ไปไปดูตู้เย็นนี่
อ๋อไปซื้อไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
ไปกับไผไปกับเสือ โอ้ไปกับเสือ เออนึกว่าเสือยังไม่รู้ เสือรู้แล้วพี่น้อง สมปวดสมหวานขนาดเอาเสือ
นี่นะคะยายสมรกับเสือก็อาซื้อตู้เย็นแล้วนะคะ ซื้อตู้เย็นซื้อเครื่องซักผ้า โอ้สะดวกสบายมากเลยนะคะ อย่างเราซักมือ
ว่าปกติเราไม่เคยอยู่แล้ว
เออ เราซักมือแล้วก็ตู้เย็นเราก็ไม่มี นี่นะคะ
ใบนี้ไม่มี
นี่นะคะก็อายินดีกับยายสมรกับแอดเสือด้วยนะคะเนาะก็ซื้อนะคะ ซื้อตู้เย็นเครื่องซักผ้ามาไว้
อะไรที่สยามชัย
อ๋อไม่มีตังค์ค่ะก็เลยแบบก็เลยแบบไม่สนใจค่ะ
โอ้โหโอ้ขยับมาทางนี้ก็ได้นะโอ้น่ะ
นี่ค่ะ นี่นะคะเจ๊บุญถินสนใจอะไรที่ยามสยามชัยบริการถึงที่
ก็อยู่ที่นี่ก็อยากได้ทุกอย่างเลยแต่
นี่คุยเรื่องงานได้อย่างเดียว
เราจะกลับบ้านมันก็ ก็อยากได้
เออ
แอดเสือสนใจตัวไหนของสยามชัย
ตอนนี้อยากได้ทีวี
อยากได้ทีวี
อยากได้ทีวีเปิดช่อง YouTube ของตัวเองดูเพราะดีทีวีเดี๋ยวนี้ดูช่อง YouTube ได้แล้ว
ดูช่องยูทูบได้
เออใช่อยากได้ทีวีนะฮะ
มันจะไม่ไม่อยากได้แล้วมันจะไม่
นี่นี่ไม่อยู่ใกล้เพื่อนนี่เป็นที
นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืม ที พี Skin และ ที พี Coffee นะคะ ในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ